โยสวัสดีครับ สามพี่น้องตกปลาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ เอ่อวันนี้เรามาออกกันใกล้ๆนะครับแถวๆบุหลน นะ มีสภาพคลื่นลม ก็มีลมนิดหน่อยแล้วก็คลื่นนิดหน่อยนะครับประมาณ ศูนย์จุดสาม เมตร ก็ไม่ได้ถือว่าหนักหนานะครับสบายๆนะ แล้วทริปนี้ เรามาพักผ่อนกันแบบสบายๆ นะฮะ เราดูว่าเรา ลงเรือทีนึงค่าใช้จ่ายน่าจะหมื่นกว่าบาทเกือบสองหมื่นดูว่าเราจะได้ปลากี่ตัวกันเออคุ้มหรือเปล่า น่าจะติดอะไรขึ้นมา ตอนนี้มาเลย
นี่เราลอยมาสักพักแล้วนะครับมีแต่เฉียดนะครับ
มีแต่เฉียดผมผมผมขาดไปหนึ่ง
ครับ
อ่า ของผมก็ ไม่มีอะไรเลยไม่ช่วยเลยครับ
ของพ่อ กัดสองได้หนึ่ง
กัดสองได้หนึ่งโอ้โหนี่ ตอนนี้เราตัดสินใจจะย้ายหมายแล้วนะครับ
ใช่แล้วครับ เราเปลี่ยนแผนครับเพราะว่า สัญชาตญาณมันบอก
สัญชาตญาณของหมา
ว่าที่ไกลๆวันนี้มันมีปลาอยู่
แก้ว
สงสัยไม่ได้ปลาพูดอย่างนี้เฮ้ยไม่ได้ดิมันต้องได้สิวะเฮ้ยอะไรวะเออ
บางแก้ว
เอา ไปเลย
นี่ครับ
โอ้โหดีนะ
โดนแล้วครับโอ้โห
ตัวนี้ใหญ่จริงว่ะ
ตัวนี้ใหญ่
ไอ้รับนี้บอกแล้ว
พูดพูด
เฮ้ยห่อใช้เหยื่ออะไรเนี่ย
เออเบทเทิลเบทเทิล
เบทเทิลเหรอ
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่โอ้ยมงโห จับมาแล้วครับ
มงลูกแก้ว
โอ้นี่เรามีกี่ครับผม
โอ้ยิงกันเลยสามสี่ห้าโล
เรือเรือเรือมาอีกลำนึงนะครับ
โอ้ตัวนี้สวย
โอ้ยโอ้โห ถ่ายเรียบร้อยแล้วครับ
อ่าโอเค
อ่ะ ก็เลยลอง ไม่หลุดหรอก
โอ้กินเร็วเอาเร็ว
ไม่ต้องตักไม่ต้องตัก
ตอนนี้ชุลมุนแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้ขึ้นมาสองตัวแล้วแต่กินสี่สายแต่กินสี่สายพร้อมกัน
ขึ้นมาแล้วโอ้โหติดกันใช้เจ็ดโอเค
ตอนนี้ชุลมุนอยู่ครับได้มาสองตัวแล้ว
พ่อก็ถ่ายเรื่องนั้นเลย
ไม่เป็นไรเงี้ยผมจะจิกถึงแล้ว
เกี่ยวกันเพื่อติดกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาคนคนเบอร์นี้
เดี๋ยว
เอาที่ซื้อมาข้อปล่อยให้เจ๊ให้เจ๊เจ๊อัดขึ้นมา
อืม อ่าฮะตัวที่สามครับ เห็นแล้วเห็นมาแล้ว เอากับมือเลยนะครับ
โอ้โหสาธิอัดมือนิดหน่อย อืม อืม
ใหญ่ซะด้วย
เยี่ยม
ขึ้นมาได้ไม่รู้ตะโกนเลย
โอ้ย
สุดยอด
สุดยอดสุดยอด
โอ้ยนี่หนังคนละม้วนแล้วนะเนี่ย
เอ้ย ดีที่เชื่อละพินฮ่าฮ่า โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เขียนรูปเลยนะโอ้อะไรไม่เห็นหรอ
เออ
อ้าวนี่เช้าวันที่สองครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่
กำลังสามยอดครับ กำลังสามยอด หมายมหาชนอีกหนึ่งหมาย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีตัวแล้ว เห็นไปก็บอกว่า เดี๋ยวนี้แทบจะร้างไปเลย น่าจะเรือปั่นเรืออะไรพวกนี้เยอะ ลูกแก้วเองก็เหมือนกัน เดี๋ยวนี้ก็ ปลาหายไปเยอะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นที่หมายปองของนักตกปลาทั้งหลาย เพราะมันมีมงยักษ์อยู่
อืม
เออ ลองดูกันวันนี้ว่า ผลประกอบการจะเป็นเช่นไร เอาเร็วเอาเร็วโอ้ย
เย
โอ้
้
ยอดครับ
โอ้
ลุง
เอ้ย
นี่ครับ
เอ้ยมงตะรุเต้า
แรงดีเหลือเกิน
กระมงแว้นกระมงแว้น
มองอ้วนอ้วนจากตะรุเตา ก็ถือว่า อัตคัดนิดหน่อยแต่ก็โอเค ก็ได้ได้มันกันทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับสองสองแล้วสองแล้วหลังจากย้ายกองมานี่กองนี้กองที่สามนะครับสองกองแรกกิน ไม่กอง กองกองแรกนี่สองตัวครับ เสียเหยื่อไปสองตัวติดหินติดหิน
ปะปีห้า
ทางนี้ย้ายมากองสามนะครับโอ้โหรอบแรกครับเพลียเข้าไปเลย
ปะปีห้าปะป๊าเจ็ด ปะปีห้าปะป๊าเจ็ด
โอเค โอ้โหโดนแล้ว
สามไม้ perfect shot
โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ เอาแล้วครับ
บอกแล้วผมไม่รีบ
โอ้ โอ้โห โอ้โหเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ที่หนึ่งนี่มัน เราใจจริงๆ
เอาใจเอ้ยสุดยอด triple hook up เลยครับรอบนี้อ่าฮะ
เฮ้ยมันพันกัน
ไม่เป็นไรเอาห่อขึ้นเลย ห่อขึ้นเลยห่อเอาขึ้นเลย
เดี๋ยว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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยยกให้เดี๋ยวเดี๋ยวยกให้อ้าวหลุดแล้วหลุดแล้ว นี่แป๊บนึงแป๊บนึง
อืม ไม่เป็นไรคนละฝั่งกัน
เออคนละฟังกันก่อนเออ
อันอีกสักตัวไหมฮะ
อืม
เดี๋ยวยัง
ของผมนี่มัน
เดี๋ยวทำให้ไปเป็น
โอ้โหนี่เสียเวลาคนอื่นเลยนะเนี่ยสายมันเล็กมาก
นี่มาฮอต
อัดแบบโจงนางเลยครับ
เอา เอามา
เสียวสุดติ่ง โอ
อื้
ย
ม
เก้าแล้ว
เสียวสุดติ่ง
มาแล้วมาแล้ว
ทำคะแนนกันไปเรื่อยๆฮะเอาลงต่อได้เลย
โอ้โห
ป๊าป๊าเร็วจัดเลย ไม่ผ่านกองแล้ว
ทางมาขันเงินนั่นเลย
โอ้เยี่ยม
ตีมือที่เราคิดถูกมาคิดถูกมา
เอ เอ
โดนกัดโดนกัดโดนแล้ว
โดนแล้วโอ้โดนแล้วครับ
โอ้ยห้องนี่มันแต่จริงๆรอเชื้อลงก่อนได้ก่อนด้วย กดได้เราเยื่อเราอยู่นู้นด้วยไง
นี่นอนเลย
เออเดี๋ยวเราอยู่ดูเลย แหมห่อนี้อ่านขาด
เอาเร็ว
เออ เอาแล้วโดนแล้ว เอาอีกแล้ว เอ้ย เอาอีกแล้วเออลุด
อะ
เป็นไงยกได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกให้ยกให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย โดน โดน
เออ
โอ้ยลั่งคอดีจริงๆเลย
ตัวนี้ย่อมลงมา ย่อมลงมาหน่อย มาปัดป้าบดให้
ป๊าป๊าใส่นี้ก่อนนะ
ไม่เป็นไร
นี่ค่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ กระมงกระมง มงตะลุเตา
เอายก ย่อมลงมาหน่อยแล้ว
สุดยอดมากครับเช้านี้โอ้โหกินแบบว่าลอยทุกรอบกินทุกรอบอ่ะกินทีหนึ่งสี่ไม้ซ้อนสี่ไม้ซ้อนอ่ะเป็นสิบรอบแล้วเนี่ย
ใช่นี่เราจิกอยู่กองนี้เกือบ จะครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วนะ
อืม
ตอนนี้รังที่สองเกือบเต็มแล้วเดี๋ยวเราดูว่าจะเต็มไหม
เอานี่ครับวันนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็นับปลากันทั้งหมดเนี่ยได้ประมาณ เก้าสิบตัว แปดสิบแปดกินไปสอง เก้าสิบประมาณเนี้ย นะครับก็ไม่ ไม่ถึงเป้าที่วางไว้นะครับวางไว้หนึ่งร้อยตัวนะครับทำจะทำ century break กันสักครั้งหนึ่ง นะครับแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้บู๊กันด้วยเพราะว่าสิบโมงกว่าเราก็วิ่งกลับแล้ว นะครับก็ถือว่าได้ปลาเยอะอยู่นะครับทริปนี้เราเติมน้ำมันไป เบ็ดเสร็จก็ สองหมื่น อ่ะค่าเบียร์ค่าอาหารค่าน้ำมันก็ได้ปลามาขนาดนี้ก็ถือว่า คุ้มค่านะแต่จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้มองความคุ้มที่ตัวเงินนะครับเรามองที่ความสุขมากกว่านะครับถึงแม้บางครั้งเราไปตกปลาได้ปลามา สี่ห้า ตัวค่าใช้จ่ายเป็น สองหมื่น อย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับถือว่าไปใช้ชีวิตไปรีแลกซ์ไปพักผ่อนกันนะครับ สนุกครับเพื่อนๆ ที่อยากจะตกปลาที่สตูลนะครับ ก็มีเรือหางยาว มีเรือตกปลาก็แวะมาตกได้นะครับ มาอุดหนุนให้คนในท้องถิ่นก็มีอาชีพกันนะครับ ที่นี่ทะเลที่นี่ก็ยังหาปลาได้ครับนะครับ ดูวันนี้เป็นตัวอย่างก็เป็นบทพิสูจน์นะครับ นะฮะ